ว่าก่อนทานคุณพี่ค่ะ ปวดส่วนไหนในร่างกายคะ
ปวดปวดขาขาทั้งสองข้างช่วงระหว่างข้อข้อพับนี่ตึงขามากเลยนะคะปวดมาเป็นเกือบปีแล้วค่ะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ทานยามาหลายชนิดแล้วก็ไม่หาย
ค่ะ ค่ะ
จนได้มาดูใน YouTube
ค่ะ
แล้วก็เห็นโฆษณาต่างๆ ก็ลองดูแล้วก็ลองติดต่อเข้าไปในตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
ทานพร้อมกับแม่ด้วยค่ะ แม่ซึ่งอายุ
ค่ะ
เก้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
ค่ะ
สองกล่องก็รู้สึกว่าเออดีขึ้นนิดนึงก็ให้แม่ทานด้วย
ค่ะ อือฮึ
ก็ติดตามอีกค่ะ ก็เพิ่มอีกสองกล่องค่ะ
ค่ะ
พอกล่องที่สามรู้สึกว่าดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้นมากใช่ไหมคะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะ เอ่อ ให้คุณแม่ทานค่ะ เราทานไปแล้วอะค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นโฆษณาค่ะ เรารู้สึกไงว่าเราต้องตัดสินใจลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้อะคะ
ก็คือมันดีกับเราที่เรากินเข้าไปแล้ว รู้สึกว่ามันอาการตึงขาปวดหัวเข่ามันเบาลงการเดินขึ้นบันไดขึ้นอะไรรู้สึกว่าการก้าวขามันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 แล้วหลังจากที่ได้ดูสื่อดู อ่า เคสหลาย ๆ เคสที่เขาออกสัมภาษณ์อะค่ะ มีความเชื่อแค่ไหนคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่า เอ๊ะ มันจะช่วยได้จริง ๆ เหรออะค่ะ ในความรู้สึกใน ในแว็บแรกที่คุณพี่เห็น อ่า รีวิวที่บุ๊กออกสัมภาษณ์อะค่ะ
แว็บแรกก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะลองลองด้วยตัวเราเองว่าเพราะว่าการที่แต่ละคนเล่าอาการมามันเหมือนเหมือนกับที่เราเป็น
ค่ะ ลองดูค่ะ ค่ะ
เราก็เลยอยากจะลองดูว่าถ้ามันถูก
อืมค่ะ ค่ะ
กินถูกเราก็จะยอม
อืม ค่ะ
กินตลอดไป
แล้วหลังจากที่ได้ทานน่ะค่ะ เป็นยังไงคะ มันจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ?
จริงจริงมากเลยค่ะ
ค่ะ
รับประกันเลยค่ะว่าดีบูลดีบูลแน่นอนจริงๆค่ะห้าห้าห้ากล่องนี้เห็นผลทันทีแล้วค่ะทุกวันนี้เดินสะดวกสบายหายปวดหายอะไรหมดเลยค่ะ
อ๋อจริงมากเลย อืม ค่ะ ห้ากล่อง อืม ค่ะค่ะ แล้วเมื่อก่อนอะค่ะ อยากให้เล่าอะค่ะว่าตอนที่ปวดเนี่ย ช่วงการใช้ชีวิตมันทรมาน มันลำบากแบบไหนบ้างคะเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ทรมานทรมานมากเลยค่ะแม้แต่จะนอน
ค่ะ
โทษนะคะ จะเข้าห้องน้ำจะนั่งจะลุกนี่มันลำบากมากเวลาจะลุกเนี่ยถ้านั่งแบบนี้ลุกเองไม่ได้จะต้องเอามือเนี่ยยันพื้น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อา
แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นไปแบบนี้ถึงแล้วลุกขึ้นไปแล้วก็ต้องยืนตรงๆก่อนนะคะถึงจะสามารถก้าวขาได้
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้โดนั่งลุกโดยที่เราไม่ต้อง
อื ม โอ้โฮ
ดันขาแล้วก็เราสามารถลุกนั่งลุกนั่งได้อย่างนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เลย
อืม
แล้วเราก็เดินจะต้องค่อยๆเกาะไปนั่งห้องน้ำอะไรนี่มันจะเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ
อ๋อค่ะ อืม ค่ะ อืมนั่งยอง ๆ ไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้เลยใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เลยค่ะนั่งชักโครกก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งนั่นเวลาจะลุกจะต้องยัน
อืม หาอะไรยันไว้อือฮึแต่ตอนนี้คือนั่งลุกได้สบายแล้วนะคะ
ยันหาอะไรยันไว้ค่ะแต่ตอนนี้ ลุก ได้สบายเดินขึ้นบันไดอะไรนี่ไปไปแบบเป็นก้าวก้าวได้มาก่อนจะต้องค่อยๆขึ้นทีละก้าวละก้าวแต่ตอนนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะห้าจุด
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อมั่นใจในสินค้าเลยเนาะ
มั่นใจในสินค้าเลยค่ะถ้าใครเป็นนะก็
อือฮึ ค่ะ
ลองลองลองทานดูนะคะ
ค่ะ เรียกได้
ถ้าเป็นไม่มากนี่ก็น่าจะสักสองกล่องสามกล่องก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะเสียงจากผู้ใช้จริง ถ้าความ ถามความประทับใจอะค่ะว่า ประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนบ้างคะ?
ประทับใจในที่ว่าเราเราทานเข้าไปแล้วเราดีขึ้นเราหายปวด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราไม่ทรมาน
เราไม่ทรมานด้วยค่ะ
หา เราไม่ทรมานเราหายเป็นปกติเลยเราก็ก็ก็ภูมิใจในสินค้าตัวนี้ค่ะ
อือฮึ อืมค่ะ
คือลองทานมาหลายหลายตัวแล้วมันก็ไม่หายแต่ดีบูนี่โอเคเลย
อ๋ออืมค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ทัศนีนะคะจะมาสาธิตว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ลงบันไดมีความลำบากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่เขาสาธิตกันเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่ตอนที่เราปวดเข่าเราจะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้เลยค่ะลงแบบนี้เลยค่ะ
เราจะต้องไต่ราวอ่าแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่าอะไรยื้อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขึ้นอย่างนี้ค่ะ ยื้อยื้อยื้อบันไดนี่ไว้ค่ะให้อย่างแรงค่อยๆเอาขาลง
อ่ายื้อบันไดไว้ใช่ไหมคะค่ะ แล้วอาการตอนตอนที่ลงมันเสียวหัวเข่าไหมคะพี่
เสียวหัวเข่าค่ะ มันจะปวดหัวเข่ามากค่ะ
เสียวเข่ามากเนาะ อ๋อ
ต้องค่อยๆลงอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่อยๆลงคือกว่าจะถึงก็คือใช้ระยะเวลาสักนิดนึงล่ะ
ใช้ระยะ
ใช่ไหมอ๋อค่ะ
ขึ้นนะคะ เวลาขึ้น
จ้ะ อ่า เวลาขึ้นนะคะเป็นยังไง
ขึ้นบันไดเป็นอะไรที่ทรมานมากต้องขึ้นแบบนี้ค่ะต้องถ่ายขึ้นค่ะ
อืมต้องไต่ขึ้นนะคะ ค่ะ
ต้องถ่ายแบบนี้เลย
ทั้งปวดทั้งไต่ทั้งใช้พละกำลังใช่ไหมคะพี่
ทั้งปวด ทั้งกำลังใช้กำลังเยอะ
เป็นแบบนี้มากี่ปีคะปีหนึ่งใช่ไหม
ปีปีกว่าๆนะคะ
ปีกว่าๆนะคะ
ขึ้นแบบนี้นะคะ
อ่า นี่นะคะ นี่เป็นการสาธิตนะคะ ว่าก่อนตอนที่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ พี่ทัศนีนะคะ มีอาการทั้งปวดเข่าแล้วก็ต้องไต่ราวบันไดขึ้นไปอย่างนี้เลย อ่า หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะทานเอ่อเขาจะลงบันไดให้ดูนะคะ ว่ามีความคล่องตัวขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ พี่เขาสามารถลงได้โดยไม่ต้องไต่แล้วนะคะ แล้วเป็นยังไงปวดไหม
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับผลลัพธ์ ถ้าเราปวดเราจะลงแบบนี้ได้ไหมคะพี่ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ไม่ได้เลยค่ะขึ้นให้ดูนะคะ
อ่าแล้วขึ้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะ เห็นไหมคะ เดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวด พี่เขาบอกว่าถ้าปวดจริงจะไม่สามารถเดินแบบนี้ได้
สุดยอด
โอ้โห นี่นะคะ เป็นผลลัพธ์นะคะ จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ